คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไว้อายุถึงค่อยมาเล่นนะไอ้หนู ไอ้เด็กเหี้ย
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเล่นเกม Mahjong Ways 2 กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ เกมจะว่ายอดฮิตก็ได้นะครับของค่าย pgslot นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับเกมนี้ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่คูณ 5 นะครับ โอเค สวยมากครับได้มา 850 แจ๋วอยู่อะครับคุณผู้ชม โอเค รวมเป็น 952 นะครับสำหรับกำไรนะครับ วันนี้ก็จะมาทดลองนะครับ เล่นให้คุณผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับ ว่าเกมนี้นะครับ ยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะครับ กับ มันมีหลายปัจจัยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้นะครับ ทั้งช่วงเวลานะครับ ทั้งจังหวะของเกมนะครับ ต้องดูให้ออกนะครับ ช่วงเวลานะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่าจะมีช่วง 10 โมงนะครับ ถึงช่วงก่อนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะครับ ที่ผมเพิ่งเล่นนะครับ แล้ว ค่อนข้างที่จะมีกำไรก็คือช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ถึง2 ทุ่มนะครับ ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่ ผมลองเล่นจากการที่ผมลองเล่นนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะเข้า จะเรียกว่าไงครับ เข้าได้กำไรครับคุณผู้ชม แตกบ่อยอะไรประมาณนี้ครับ จะทำให้คุณผู้ชมได้กำไรค่อนข้างที่จะสูงนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น คลิปเป็นสาระนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าผมก็อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้กำไรนะครับจากเกมนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ ก็สามารถ คลิกดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มากมายเลยนะครับ อย่าลืมนะคุณผู้ชมคลิกดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากำไรมาประมาณ 1,000 นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าแจ๋วอยู่ ตอนนี้ก็ถือว่าทรงๆนะครับว่าก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม โอเค โอ้โห น่าเสียดายครับ แต่ช่วงนี้นะครับสำหรับมาจองเวย์2นะครับ โอกาสจะเข้าฟรีเกมนะครับ ค่อนข้างที่จะยากนะครับ จากการที่ผมลองเล่นด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่า จากที่เราจะหวังกำไรจากฟรีเกมนะครับ กลับกลายเป็นว่า นะครับการเข้าแบบธรรมดานะครับกับ ทำกำไรให้เราได้มากกว่านะครับ วันนี้พูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็ กำไรมาอยู่ที่ 1,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมเล่นมาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ก็ ถือว่าทรงๆอยู่นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่ายังดีอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมถอนเรียบร้อยเลยนะครับ ถอนแล้วก็เล่นใหม่นะครับคุณผู้ชม โอเคลุ้นจากการเข้าธรรมดานะครับ ชัวร์ที่สุดนะคุณผู้ชมเราไม่ต้องไม่หวังพึ่งกับ free spin ให้มานะครับกับ free game นะครับหรือ free spin นะครับ โอเคมาครับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมกด auto spin นะครับช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่ง เล่นโดยการใช้ auto spin นะครับให้กดมือเอานะครับคุณผู้ชมจะชัวร์ที่สุดนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับแต่ถ้ามีเทคนิคใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมแน่นอนครับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ